ชื่นชมในของต่ำ เช่น การเอาชายผ้าถุงมาแป๋งหมวกให้ขุนหลวงวิลังคะใส่ เอาใบปูห่อเลือดประจำเดือน แปลงเป็นหมากให้ขุนหลวงวิลังคะเกี้ยว เพื่อหวังจะทำลายฤทธาอาคมที่ขุนหลวงวิลังคะมีในกาย จนกลายมาเป็นผลสำเร็จ จากภาพข่าวที่เคยปรากฏขึ้นเมื่อ 2-3 ปีก่อน เกี่ยวกับสถานที่ต้องห้าม ภายในวัดดัง ที่ห้ามมาฮื้อไม่ยิงเข้าไปเยี่ยมชม จนกลายเป็นกระแสข่าวดัง เหตุการณ์ในลักษณะจะอี้บ่ได้มีแค่ในประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านในเขตอุษาคเนย์ที่นับถือศาสนาพุทธ เช่น พม่า ลาว กัมพูชา ก็มีข้อห้ามในลักษณะจะอี้เหมือนกัน ก่อให้เกิดคำถามที่ต้องการหาคำตอบ ว่าข้อห้ามจะอี้เกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุจะใด อันอย่างเป็นเหตุ อันอย่างเป็นผล จนก่อเกิดความเชื่อในลักษณะจะอี้ขึ้นมาได้ จากคำถามก็นำไปสู่หนึ่งในที่มาของคำตอบ ของรากเหง้าที่มาของความเชื่อเรื่องนี้ ว่ามันเกิดขึ้นมาจากการปะทะกันของคนสองกลุ่ม ที่มีความเชื่อเรื่องศาสนาที่แตกต่างกัน จากตำนานจามเทวีวงศ์พระนางจามเทวีต่อสู้กับขุนหลวงวิลังคะ ผู้มีฤทธาแก่กล้า โดยการใช้อุบายให้ขุนหลวงวิลังคะชื่นชมในของต่ำ เช่น การเอาชายผ้าถุงมาแป๋งหมวกให้ขุนหลวงวิลังคะใส่ เอาใบปูห่อเลือดประจำเดือน แปลงเป็นหมากให้ขุนหลวงวิลังคะเกี้ยว เพื่อหวังจะทำลายฤทธาอาคมที่ขุนหลวงวิลังคะมีในกาย จนกลายมาเป็นผลสำเร็จ และนี่ก็เป็นหนึ่งในที่มาของเรื่องเล่าในตำนาน ในความเชื่อในเรื่องเลือดประจำเดือนที่เล่าสืบต่อกันมา และบันทึกเป็นตำรับตำราเล่าขานต่อกันมาจวบจนปัจจุบัน ในสมัยวัยเด็กตอนที่ผมไปแอววัดแอววา ผมก็ไม่ได้เคยสนใจเรื่องของพิธีกรรมและความเชื่อ จนมาถึงขั้นผมโตขึ้น ผมเริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับศาสนา เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับตำนาน ประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าทางศาสนา ผมเลยเริ่มเจาะลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางศาสนา มีความเชื่ออยู่ชุดหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในสังคมไทย แฝงอยู่ในศาสนาพุทธ มันเป็นเสมือนศาสนาที่ซ่อนอยู่ในศาสนา ในศาสนาพุทธในเขตอุษาคเนย์มีศาสนาผีที่ทับซ่อนอยู่ อย่างแนบเนียน จนบางครั้งบางทีเขาอาจจะแยกบ่ออกว่าอันไหนเป็นศาสนาผี อันไหนเป็นศาสนาพุทธกันแน่ และในขณะที่ผมกำลังถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเก็บข้อมูลอยู่ ผมเห็นยายกับหลานสองคน หลานสาวน่าจะอายุสัก20กว่า แต่ยายน่าจะสัก60ขึ้น ถึงแม้ว่าคนทั้งสองคนจะมีวัยต่างกัน แต่ดูจากภาพภายนอก ผมสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความห่วงใยซึ่งกันและกัน ระหว่างสองยายหลาน ผมก็เดินผ่านสองยายหลาน เดินผ่านผู้คน สายตาผมก็เหลือบไปเห็นกุมภัณฑ์สองตนถืออาวุธ ยืนเฝ้าปากประตู ทางเข้าพระธาตุชั้นใน หากจะมองเพียงแค่เผินๆมันก็แค่ตุ๊กตาประดับสถานที่ แต่ถ้าหากเราศึกษาหาข้อมูล หาที่มา หาแก่นความคิดของการสร้างทวารบาลหรือสร้างกุมภัณฑ์เฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วจะเห็นถึงศาสนาที่ซ่อนอยู่ในศาสนาพุทธ ที่มันแฝงตัวอยู่ในศาสนาพุทธกลมกลืนจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน และในที่สุดผมก็เดินมาถึงสถานที่ต้องห้าม ไม่ให้ผู้หญิงขึ้น ไม่ให้ผู้หญิงเข้า แต่ที่สะดุดตาผมที่สุดบ่ใช่ป้ายห้ามหญิงขึ้นบ่ใช่ป้ายห้ามหญิงเข้า แต่กลับเป็นหมาเฝ้าสถานที่นั้น มันทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่าง
แต่ก่อนนี้แม่ก็เคยมาเนาะ มาประจำเลยนะ ตอนนี้บ่ได้มาเมินแล้ว
อืม
ก็มาวันนี้
อ่าฮะ
ก็รู้สึกดีใจหลานพามา
อืม อ่าฮะ ผมอยากจะสอบถามว่าแต่ก่อนเรื่องความเชื่อสถานที่แม่ยิงห้ามขึ้นเนี่ย มันมีนักกว่าครับแล้วมีเข้มข้นก่อน
บ่ได้ห้ามหรอก
อ๋อกะครับ
แม่หญิงอะ
เออเออ
แม่หญิงก็มาอีแม่ก็มากันหลายๆนะแม่หญิงถึงนั่นน่ะ
อืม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  อืมอืมอืม อืมครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งมันมีความเชื่อเกี่ยวกับว่าเรื่องของประจำเดือนแม่หญิงเกี่ยวกับเรื่องของกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเปิ้น ก็เลยมีบางสถานที่ที่ห้ามแม่หญิงขึ้นห้ามหญิงเข้าอย่างเช่นณจุดตรงนั้นครับจุดที่เป็นจุดของพระพุทธบาทครับเปิ้นห้ามแม่หญิงขึ้นก็เลยอยากรู้ว่าความเชื่อพวกเนี้ย มันมีมาตั้งแต่เมื่อใด มันเลยมีกฎให้ปฏิบัติจะอั้นครับ
บ่มีตอนนั้นนะ
อ๋อก็เออเออ
ตอนนี้แม่หนุ่มๆนะแม่หญิงถึงนั่นนะมาเที่ยวนะ
อืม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 
พากันมาเป็นหมู่นะ
เออเออ
บ่มีหยังเดือนยี่เป็งนี่จะมาทุกปีถ้าก่อนนะ
พวกเนี้ย อืมอืมอืม
พากันมาเป็นหมู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาไหว้พระธาตุ
อืมอืม
รอบๆนี่
อืมอืม แสดงว่ายุคแม่น่ะเปิ้น เรื่องเนี้ย มันก็ยังบ่เข้มข้นเตื้อหรือว่าเปิ้นก็ยังบ่ออกกฎที่บังคับให้ใจเตื้อมั้งครับ
ถ้าก่อนนี่แม่บ่ฮู้เนาะตอนนี้แม่มานี่
เออเออ อืมอืม
ตอนนี้แม่เป็นสาวเนาะอายุ 17ถึงสาวนี่มาตลอด
เออ อ่าฮะ โอเค
มาโดยหมู่นะโดยเพื่อน
อ่าฮะ โอเคครับ
บ่ได้ยินเปิ้นห้ามอย่างใดเนาะ
อืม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 
ใครมาห้าม
เออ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 
ตอนนี้ก็มาได้
เออครับ เพราะว่า ในบางตำรับบางตำราเปิ้นบอกว่าเนื่องจากว่าตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือว่าตามสถานที่อะไรที่มันสำคัญน่ะ เปิ้นจะมีแหล่งห้ามให้มันยิงเข้า พอห้ามให้ยิงเข้า เนื่องจากว่าด้วยสาเหตุว่า กลัวสุมาแต่ครับกลัวเลือดประจำเดือนไปตกใส่สถานที่นั้น
อ๋อ
เออครับ เรื่องเนี้ย เรื่องเลือดประจำเดือนเนี่ยสมัยแม่ มีเรื่องเล่าพวกนี้ก่อนครับ
เล่าอย่างไร
อ๋ออ๋ออ๋อ เรื่องเล่าเกี่ยวกับห้ามไปวัดตอนเป็นเมนเนี่ยสุมาครับ <laughs> เออมีก็ครับผม
<laughs> ถ้าก่อนนี่บ่ฮู้เด้อเนาะ
อ่าอ่า
ตอนนี้แม่นี่ไผบ่ว่ายายก็ เวลาเป็นเมนเป็นหยังบ่ไปกัน
อืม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 
อืม บ่ไปเนาะ
เอา
อืม
แสดงว่าความเชื่อพวกเนี้ยมันเสื่อมถอยลงจากการมีสุขอนามัยจากการมีเทคโนโลยี
อืม อืม
ของผ้าอนามัยที่ดีขึ้นความเชื่อพวกเนี้ยมันก็เลยถอยลงจนหลังๆเนี่ยมันเริ่มจางหายไป
แม่นเนาะ
อ๋ออ๋อ
มันมีหยัง
อืมอืม
เดี๋ยวนี้
บัดเดี๋ยวนี้แม่อายุเท่าใดแล้วครับ
ของมัน 80ปลายแล้ว
โอ้80แสดง
81แล้ว
81ถ้าเกิดช่วงแม่เป็นสาวก็น่าจะโอ้สัก60ปลาย ก็แสดงว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างที่แม่เราแสดงว่าความเชื่อเรื่องสถานที่มันยิงห้ามขึ้นห้ามเข้าเนี่ยมันก็เริ่มอ่อนลงนักขนาดแล้วมันเหรอ
เป็นหยังเขาปากันมาหลายล่ะเป็นหมู่แม่นะ
อืม อืมอืม โอเคครับผมโอเคครับผมขอรบกวนเมื่อกี้นะเดี๋ยว
<laughs> เป็นหยัง
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> โชคดี
เออลืมเลยครับ แม่ชื่ออย่างครับ
<laughs>
<laughs>
แม่คำน้อย วงธิดา
โอเคครับแม่คำน้อยวงธิดาครับเป็นคนที่ไหนนะครับเนี่ยครับ
เป็นคน บ้านจุด
อ๋อเป็นคนแม่จุด
แม่น่ะ
โอเคครับ รอขอบทสัมภาษณ์เก่าในลำปางซิตี้ครับ ไปครับไปสาครับผม
เออ
ครับ
เป็นหยัง
ครับผมขอบคุณครับน้องครับ จากการที่ผมได้นั่งคุยกับยายคำน้อยวงธิดาทำให้ผมได้รับรู้ถึงแก่นแท้ของธรรมชาติและแก่นแท้ของศาสนา สิ่งใดที่เป็นความจริงก็ยังคงอยู่ต่อไปสิ่งไหนที่มันเคยเป็นหมอกเป็นควันปกคลุมศาสนาอยู่ มันก็จะเลือนหายจากไป เพราะว่าเมื่อความรู้ความเจริญเข้ามาถึงเมื่อแสงสว่างแห่งปัญญาเข้ามาเยือนเราจะสามารถแยกพุทธะกับไสวะ ออกจากกันได้อย่างเด่นชัด โดยวิถีแห่งปัญญา สำหรับผู้คนที่สนใจในเรื่องเล่าและตำนานประวัติศาสตร์ล้านนาผมอยากจะนำเสนอหนังสือ3เล่มนี้ครับอ่านเล่มใดเล่มหนึ่งก็ได้เพราะเนื้อหาทั้ง3เล่มน่ะมีความคล้ายคลึงกัน อ่านง่ายกว่าหนังสือใบลานต้นฉบับนักแก่ สำหรับคนที่สนใจเนื้อหาที่ผมเล่าในวันนี้อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมผมขอแนะนำคลิปนี้ครับ มาจาก YouTube ประวัติศาสตร์นอกตำราเนื้อหาทางวิชาการที่กระชับและเจาะลึกฟังไม่น่าเบื่อส่วนตัวผมขอลาไปก่อนแค่นี้ครับไว้สาลาแล้วครับผม